มาเด้อครับพี่น้องคู่หูทุกคนนะครับ มากินข้าวนำกันบัดนี้ ตำบักถั่วปีกับคั่วแมงจีซอน แกล้มกับส้มผักเสี้ยน ส้มผักเสี้ยนบอกเลยเป็นเมนูอีสานที่เข้ากันดีอีหลีพี่น้อง ก็ไปหามาลองกินเบิ่งนะครับพี่น้อง บอกคำเดียว มันต้องลอง คั่วแมงจีซอนกับตำบักถั่วปี แซ่บคัก กราบสวัสดีนะครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มามื้อนี้ มากินข้าวนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับ นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ มื้อนี้ นี่ ตำบักถั่วพี่น้อง ตำบักถั่ว ตำบักถั่วปีนะครับ นัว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  กับส้มผักเสี้ยน นี่พี่น้อง ผักเสี้ยนอ่อนๆ คั้นส้ม เอา ยุบไปเบิ่งจักบาดกัน กับนี่พี่น้อง คั่วแมงจีซอน เห็นบ่ มา นี่มีหอยแมงเขียว มาเด้อครับพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวนำกันครับบัดนี้ ข้าวเหนียวนึ่งมันใหม่ๆ ฮ้อนๆ พี่น้อง ยังควนคุยๆ อยู่ โอ้ ฮ้อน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  ปั้นโดน ถือโดนบ่ได้พี่น้องเอ้ย ฮ้อนแฮง มาเด้อครับพี่น้องคู่หูทุกคนนะครับ มากินข้าวนำกันบัดนี้ ตำบักถั่วปีกับคั่วแมงจีซอน แกล้มกับส้มผักเสี้ยน นี่ แมงจีซอนมีไข่ ผักเสี้ยนยอดอ่อนๆ พี่น้องเอ้ย คั้นส้ม ตำบักถั่วปี บุกคนแหละ รถกับข้าวก็มาพอดีพี่น้องเอ้ย ข้าวค่ำข้าวแลง 5 โมงแลงพี่น้อง คุยตำบักถั่วครับยังไง มันซ่อนมาใคร ส่วนผักเสี้ยนอ่อนๆ พี่น้องเอ้ย เผ็ดดีดีตำบักถั่ว พี่น้อง ส้มผักเสี้ยน กรุบกรอบ ส้มผักเสี้ยนก็ได้ บรรยากาศยามค่ำยามแลงนะครับพี่น้อง กำลังพอดีเลย กินข้าวแลงนำกันครับ มันดีครับพี่น้อง มันดีซ้อนขั่วไข่ๆ ยำแตกปุ๊ปะปุ๊ปะ ตำบักถั่วก็แซ่บนัวดีแฮง โอ้ เผ็ดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เผ็ดแล้ว เผ็ดแล้ว ส้มผักเสี้ยน ส้มผักเสี้ยนอ่อนๆ กรอบๆ โอ้ย เผ็ดพี่น้องเอ้ย ตำบักถั่วปีกำหนึ่ง กำหนึ่ง 10 บาท มีดอกบาง 10 หน่วย คันบ่ว่าน้อยกว่า 10 จกข้าวเหนียวจักปั้นกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ประมาณนี้แหละ มาชวนพี่น้องกินข้าวกับตำบักถั่วปี ขั่วแมงจีซอน กับส้มผักเสี้ยน จกข้าวเหนียวฮ้อนๆ คุยตำบักถั่วบัด เฮ้ย มันสุดยอดอีหลีล่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนครับ อะไรไข่ย่อยพี่น้อง ได้การครับ ส้มผักเสี้ยน จ้ำน้ำตำบักถั่ว โอ้ น้ำตำบักถั่วนัว เอาตัวผักเสี้ยนลงไปตวยพี่น้องเลย โอ้ ได้การครับ ผักเสี้ยนอ่อนๆ เนาะ โอ้ จัดไปพี่น้อง คู่หูทุกคน ส้มผักเสี้ยนคำใหญ่ๆ ตุ้ยน้ำตำบักถั่ว โอ้ ฟังเสียงรส กรอบดีให้ มีซ่องไม่ได้ตัวใคร สำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับพี่น้อง บอกกันเลย แซ่บแบบอีสานคือเก่าพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลี อ๋อ ข้าวเหนียวเบิดสองปั้น พอดีอิ่มแล้วครับพี่น้อง แซ่บครับ แม่นตำบักถั่ว ตำบักถั่วปี ตำบักถั่วแหล่ บักถั่วข้าวก่ำ แล้วก็คือเอิ้นนะครับพี่น้อง มีซ่อนกับมันดีครับ ไข่ดี มาใส่คำใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย อ่อนพี่น้อง อ่อนมากจัง ก่อนสิลาพี่น้องไปในคลิปนี้นะครับพี่น้อง เบิ่งรสตำบักถั่วปีเฮาเบิดละ ตำบักเสี้ยนนี่ก็แซ่บครับ อ่อนดี มีตัวหนึ่งมันดีครับ โอ้ เหื่อไหลไข่หน่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง ทั้งเผ็ด ทั้งฮ้อน ทั้งแซ่บนะครับ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ได้ ตำบักถั่วปี คั่วแมงจีซอน กับส้มผักเสี่ยน บอกเลยเป็นเมนูอีสานที่เข้ากันดีอีหลีพี่น้อง ก็ไปหามาลองกินเบิ่งนะครับพี่น้อง บอกคำเดียว มันต้องลอง คั่วแมงจีซอนกับตำบักถั่วปี แซ่บคัก สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดแม่ไข่ มันดี ส่ำนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย ไปพ้อกันใหม่ โอ้ ว่าสิได้พี่น้องแต่โดนนะ เบิดเข้าไปสามปั้นหน่อยหนึ่ง พอดีอิ่มแล้วล่ะ สุดยอดครับ